สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมอยู่ที่สวนมะพร้าวน้ำหอมโดมตะวันนะครับ หรือว่าร้านอาหารโดมตะวันสาขา2อยู่ที่หมู่ที่1ตำบลพญาขันอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง เป็นสวนมะพร้าวนะครับ สวนมะพร้าวนี่ก็มีมาก นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมมะพร้าว น้ำหอมนะครับ แล้วที่นี่จะมีผลิตภัณฑ์มะพร้าวแปรรูปมากมายหลายชนิดด้วยกันนะครับ จะตามผมมาครับ อยู่ไม่ไกลตัวเมืองครับเป็นบรรยากาศที่น่านั่งและมีห้องประชุมด้วยนะครับ ผมจะพาเข้าไปเยี่ยมชมห้องประชุมก่อนนะครับ ห้องประชุมหรือจัดเลี้ยงสัมมนาสังสรรค์นะครับ ก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักรับรองนะครับต่อไปกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ในสระก็จะมีบัว เดี๋ยวผมจะพาท่านไปเที่ยวชมสวนก่อนกันแล้วกันเนาะ สวนมะพร้าว มีซุ้มให้นั่งสบายๆนะครับ เป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากมากใกล้ตัวเมืองนิดเดียวเท่านั้นเอง นะครับ สีเหลืองที่ท่านเห็นนั้นจะเป็นโรงงานแปรรูปมะพร้าวสำเร็จรูป หลายๆชนิดด้วยกันนะครับ ในเร็วๆนี้นะครับ ครับมีการจัดระบบน้ำนะครับ ได้ดีมากเลยนะครับ เป็นน้ำใส สะอาดนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะได้พบกับเจ้าของผู้จัดการนะครับ คลิปนี้ผมนำท่านมาชม เล่นๆชิวๆไปก่อนนะครับ ท่านมาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมะพร้าว นะครับ อาหารเกี่ยวกับมะพร้าว เดี๋ยวคลิปต่อไปจะได้พบกับเจ้าของผู้จัดการนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ